5 วิธี styling เสื้อผ้าที่ทำให้ลุคของคุณนั้นดูดีดูแพงขึ้น 10 เท่า โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาโลโก้แบรนด์เนม หรือคุณจะต้องลงทุนซื้อเสื้อผ้าชิ้นใหม่ trick ที่ 1 คือ การนำเสื้อเข้าไป tuck in ในกางเกง การนำเสื้อเข้าไป tuck in ในกางเกง จะทำให้คุณนั้นดูเป็นผู้หญิงที่มีท่าทาง และบุคลิกภาพที่ดูดีมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้เสื้อผ้าหรือการแต่งตัวของคุณนั้น ดูยกระดับและดูแพงขึ้นมากๆ โดยเฉพาะเสื้อเชิ้ต เวลาที่คุณใส่เสื้อเชิ้ตแล้วปล่อยชาย จะทำให้ดูแล้วไม่มีทรวดทรงองค์เอว สัดส่วนของคุณนั้นดูไม่ลงตัว แต่เมื่อคุณใส่เสื้อเชิ้ตเข้าไปในกางเกง ไม่ว่าคุณจะใส่เป็นกางเกงยีน กางเกง trouser หรือกางเกงผ้าผู้หญิง หรือจะเป็นกระโปรงก็ตาม การนำเสื้อเชิ้ต tuck in เข้าไป ช่วยเปลี่ยนบุคลิกภาพและการแต่งตัวของคุณอย่างสิ้นเชิงเลย ถ้าคุณอยากจะเพิ่มความดูดีมากขึ้น การใส่เข็มขัดก็ช่วยได้ เข็มขัดนั้นคุณต้องเลือกเป็นเข็มขัดที่เรียบๆหรือ classic belt จะทำให้เสื้อผ้า basic ของคุณนั้นดูดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 การสร้าง layer ด้วยเสื้อ blazer คุณภาพดี ไม่ใช่ blazer ทุกตัวนั้นจะช่วยส่งเสริมการแต่งตัวของคุณ แต่ blazer ที่คุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cutting หรือเนื้อผ้า จะช่วยยกระดับเสื้อผ้า basic และกางเกงยีนของคุณขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อเลย และถ้าคุณมี blazer ที่ดีตัวหนึ่งอยู่ในตู้ คุณจะสามารถนำมาใส่ได้ทั้งกับกระโปรง กางเกงยีน และกางเกง trouser หรือกางเกงผ้าผู้หญิงได้ blazer ที่ดีนั้นมีความอเนกประสงค์มากจริงๆ ข้อที่ 3 การเลือกกางเกงขาสั้นที่พอดีตัวโอเคเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ชอบใส่กางเกงขาสั้นมาก ก็ใช้เวลาที่จะสังเกต ไม่ใช่กางเกงขาสั้นทุกแบบนั้นจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ และทำให้การแต่งตัวผู้หญิงนั้นดูดี กางเกงขาสั้นที่รัดรูปนั้นไม่ได้ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของคุณเลย ให้คุณเปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกว่า tailor short ก็คือกางเกงขาสั้นที่ ไม่หลวมมากเกินไปและไม่ฟิตมากจนเกินไปครูเคทแนะนำเป็นกางเกงขาสั้นที่ทำมาจากผ้า cotton หรือ ผ้าลินิน และมีการตัดเย็บมีตะเข็บที่เรียบร้อย จะทำให้การแต่งตัวของคุณนั้นเปลี่ยนไปทันที ถึงแม้คุณจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตด้านบนหรือเสื้อยืดก็ตาม ข้อที่ 4 การนำเสื้อสเวตเตอร์ มาพาดไหล่ วิธีนี้เป็น European style ทั้งผู้หญิงและผู้ชายฝั่งยุโรปนิยมใช้กันมากๆโอเคแนะนำเป็นเสื้อสเวตเตอร์ที่มีน้ำหนักเบา หรือเป็นเสื้อสเวตเตอร์ไหมพรมที่ไม่หนามากจนเกินไป ส่วนเรื่องสีเป็นสี basic สี neutral สีดำ สีขาว สีเทา สีน้ำตาล หรือเป็นลาย stripe หรือลายขวาง แค่คุณแต่งตัวแบบ basic แล้วคุณนำเสื้อสเวตเตอร์มาพาดไหล่ ลุคของคุณนั้นจะดู sophisticated และดู relax ในเวลาเดียวกัน ข้อสุดท้ายเลือกรองเท้าและกระเป๋าที่มีสไตล์คลาสสิกให้คุณโฟกัสที่คุณภาพของ วัสดุที่มาทำรองเท้า วัสดุที่ทำมาจากหนังหรือหนังกลับ และดีไซน์ที่มีความคลาสสิกจะช่วยส่งเสริมการแต่งตัวของคุณนั้นให้ดูดีขึ้นแบบคูณ10เลย 5 ข้อที่ครูเคทพูดถึงนี้ ทุกคนสามารถไปยืนอยู่หน้าตู้ แล้วดูเลยว่าคุณสามารถหยิบอะไรที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ แล้วก็แค่ปรับ 1 องศา คุณจะพบเลยว่าการแต่งตัวของคุณนั้นจะดูดีและดูแพงขึ้น แบบที่คุณไม่ต้องปวดหัวเลย